ญาญ่า อุรัสยา พักนี้ทำไมแซ่บจัง ภาพเซ็ตล่าสุดทำทั้งว้าวทั้งแหวกขนาดนี้เลย เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี 2551 หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เธอเริ่มมีชื่อเสียงหลังจากแสดงในละครเรื่องดวงใจอัคนี สำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ และในตอนนี้ญาญ่ากำลังมีละครที่ออนแอร์อยู่คือเรื่องคือเธอประกบคู่กับมาริโอ้นั่นเอง ล่าสุด 9 สิงหาคม 2565 ญาญ่าได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดสุดแซ่บทั้งว้าวและแหวกด้านหน้า ภาพเซตนี้ญาญ่ากำลังยืนโพสท่าชิลๆอยู่ที่ริมชายหาด หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย